หน้ากูเนี่ยมันเปลี่ยนสีด้วยติดเลือดมันมีเลือดด้วย อย่า
ตัวอะไร ช่วยเธอเดียว
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพวกใจเย็นพวก
ช่วยกำลังสนุก
ไม่เอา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 
ช่วยกำลังสนุกเลย
มันเจอเลยมั้งเนี่ยถามที่คุณ อะไรวะเนี่ยเอาล่ะ ถ้างั้นแล้วก็ เล่นด้วยถ้างั้นก็ ยิงขี้แตกไปเลย หายไปไหนแล้ววะเนี่ย กูก็เดี๋ยวจะสู้ตัวไหน เอ้ยผมแล้วก็เนี่ยนะเจออะไรมั่งเนี่ยผมข้างจะดวงร้ายแล้ว ดวงร้ายจริงๆกันทุกคน
มันมาหาผู้ช่วย
ดวงร้ายอะไรวะนี่ <laughs> ก็นะทุกคนนะ
มันมาหาผู้ช่วย
ดวงของผมข้างจะไม่ดีเท่าไหร่ มาละ ว่าถ้าคุณ lucky block แบบคูณสองนะ lucky block คูณโชคคูณสอง แล้วเขาหายไปนะ คุณเคตัวไรไม่ผมยิงทิ้งไว้เนี่ย
มันลืมสัตว์เลี้ยง
เดินกันต่ออะไรอย่างเงี้ย
สัตว์เลี้ยงผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยตัวอะไรไม่รู้
เอา ฮันแน
สัต่ว์เลี้ยงผู้ช่วย
ดูพลังของฉันไปซิ ในควรตัวอายของแกมีดาบด้วยเหรอ คุณจะใช้ skill ได้กดค้างเนี่ยกดค้างสิ
ไม่ มันคือสัตว์เลี้ยงผู้ช่วย
คุณกดค้างกดค้างสิคุณจะใช้ skill นะ
ตัวนี้มันสัตว์เลี้ยงผู้ช่วย
มึงยิงทิ้งไหมนะเฮ้ย
มันสัตว์เลี้ยงผู้ช่วย
น่าเกลียดอ่ะ
สัตว์เลี้ยงผู้ช่วย
โอ้ย
นี่ได้แล้ว
นี่ โอ้คุณเสกมันเหรอ
นี่
โอ้
ไง
โอเคคุณเสกมันได้เหรอ
คุณอยากได้ไหม
โอ้ยผมไม่มีหวังน้ำมันอ่ะ
คุณอยากได้ไหม คุณก็ขุดได้
ผมอยากได้ดาบแล้วเนี่ยดาบผม ใครมันตีเหมือนกี้วะเนี่ย โอ้
โอ๊ย
โอ้ เอ้า โอ้ เฮ้ คิดว่าฉัน ฉลาดเนอะขนาดนั้นเลยเหรอไม่ครับ นายนี่นะ คิดว่าเอาแผนงี่เง่าอย่างงี้มาละโอ้โห ผมก็ขุดเฟอร์มาด้วยเพลินๆพอดี
มันคืออะไรอ่ะ โอ้มันสคาริ
ว้าวนี่สิน่าจะทีความโชคดีของฉันนะเนี่ยว้าว
อะไร
ฉันเนี่ยเกือบจะตายแล้วก็ไม่ตายแฮะผม
อันนี้มันของใคร
โอ้ยนี่เนี่ยจะขุดได้
ผู้ช่วยผู้ช่วยช่วย
โอ้โหนี่เนี่ยสมกับ lucky block คูณสองโชคคูณสองเนี่ย โอ้ โชคคูณสองของจริงนะ ก็น่าก็น่าหัวแค่ lucky block สองอันมาคูณกันเองเอามา craft กัน มันก็อย่างนี้อะนะนะ ดวงดีในดวงดีนะล่ะเอาแทนแอปเปิลไปเลยเอ้ยแค่ไปเลย
มืดแล้วมืดแล้ว จ้ามืดแล้ว
รองเท้าได้วะเนี่ย
มืดแล้ว
เดี๋ยวมันไหนวะเนี่ยไอ้นี้เป็นการหนูไม่ต้องการ โอ้โหข้างล่างก็มีไอ้แมงมุมแมงมุม
แล้ว
มามุม แมงมุมก็ยุ่มหลังคา
ช่วยสร้างบ้านเรา
เอาล่ะเดี๋ยวเมื่อแต่บัตรกันผมว่าผมจะเอาของที่บ้านเองมันกลับกลายเป็นผมโดนฆ่าไม่หยุดไม่ยง ผมโดนฆ่า อะไรวะ ข้างล่างก็มีสลาม เอาดาบขุดเลย โอ้ยโอ้หวัดดี เฮ้ยทำไรอ่ะ หยุดเดี๋ยวนี้สกอร์เดตันหาอะไร ตาย มึงตีแรงโคตรเลย ผมต้องรีบขุดนี่เดียวด่วนเดียวด่วนมันเหมาะจดเลยวะเนี่ยแต่มันเวลามันจอดจดเลยโอ้ย กูติดนี่ไปด้วยโอ้ยดาบไม่พังด้วยวัด ดาบบ้าอะไรมันไม่พังด้วยเฮ้ยทุกคนเอาจริงดิดาบไม่พัง ดาบไม่มีวันพังด้วย แต่มันน่าจะพังอะไรวะถ้ามันจมพังอะไรนะ รู้ว่าไหนเลยนะเขาเจออะไร กับสลามนายต้องออกไปแล้ว เดี๋ยวผมต้องคัดไอ้แมงมุม มีดาบโคตรแรง damage มันกี่วะเนี่ยเฮ้ยก็จริงนะว่า damage มันโคตรแรง ต้องมาขุดบ้าอะไรอีกแล้วเนี่ย น้ำก็ไหลเดี๋ยวไหล
ดูไม่มาที่ช่วยเลย
โอ้ยผู้ช่วยว่าคุณไม่หาผมบ้างเลยวะเนี่ยคุณไปไหนบ้าง รอยผมดูอะไรทรมานทรมาน
ก็นั้นโชคร้าย
เออคืนไปนั่งเล่นเท่าไหร่กันบ้างไม่รู้
ผู้ช่วยสร้างบ้าน
นะก็เหมือนผู้ช่วยไปเลย ขี่เวลาบาร่าหรือเขาคือผู้ช่วยที่แต่งตัวมา นั่นน่ะสิน่าคิด ไม่แน่อาจจะเป็นผู้ช่วยก็ได้ ตัวเป็นผู้ช่วยแต่งตัว เอาล่ะผมจะเอา อะไรที่ผมเต็มตัวผมโยนทิ้งให้หมดไปเลย ไม่ต้องให้เหลือแล้วแหละ โอเคก็ ผมจะโยนนี่ไปมันต้องการอยู่แล้ว ด่านี่มันอะไรยาเลยวะเนี่ยน่ากินจังเลยเก็บไปเผื่อต้องใช้ เอาไทยดีมาแทนนี่เลยกว่า ผมเอาไทยดีมาแทนนี่กัน เฮ้ย คุณทำอะไรเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับผม เอานึกพูดอย่าไปยุ่งกับเอเมซีของมันนะเอาคุณจะไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ มันมาได้ไงวะเนี่ย เอา เฮ้ยคุณหายไปแล้วเอานี่ไงโอ้ยตาบอดจริงๆนี่มันบอกแห่งความโชคร้ายนะผู้ช่วย เฮ้ยมานี่หน่อยได้เปล่าผมอยากประกันว่าคุณจะดวงดีขนาดไหนนะ
อยู่ไหน
มาสิมานี่มานี่มานี่
ฉันคือ
บล็อกนี่เนี่ยผมขุดครั้งแรกผมเจอแก10 ตัวได้แล้วนะ แล้วอยากรู้ว่าคุณจะดวงดีขนาดไหนนะ
ผมไม่ชอบ
โอ้
ที่โชคดีใช่
เป็นดาบที่ โอ้โห อุ้ยจัดการตีไม่โดนตีไม่โดนนอนนอนนอนไอ้นอน นะเป็นนอนแล้วนอนมันนอนเต็มนอนเต็มบ้าน นอนนอนเต็มนอนนอนนอนจัดการเวลโคตรเยอะ เวล สูบเวลแบบสูบอุ้ยได้ดาบอีกแล้วเหรอ ดาบอะไรก็ไม่รู้
หนูเหนื่อย
สูบเวลแบบ เอาหนอนทิ้งเอาหนอนทิ้งเอาหนอนทิ้งฆ่าหนอนทิ้งนะฆ่าหนอน
นอนอยู่บ้านนะ
เปิดปุ๊บก็เจอหนอนเลยเหรอมันไม่ใช่หนอนปะ มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้นะ อะไรกูช่วยขุดไปแล้วเอาไปแค่โตมแล้วเปิดมาก
ช่วยกลัวหนอน
โอ้โหแมงมุมจิ๋ว อันนี้จิ๋วของจริงโอ้โหโคตรเร็ว ผมกลัวแมงมุมเนี่ยสิต่างคนต่างกูที่สิ่งที่เองกลัวเก่งกลัว โอ้โหกูจะเจอแมงมุม เห็น อันนี้ไม่ค่อยกูเท่าไหร่แล้วมันตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆผมกลัวจริง โอ้ยอยากขยงกันเลยหนูกลัวแมงมุมจริงๆนะ โอ้ย คิดว่าจะเล่นผมเหรอไม่มีอะไรหรอกนะ เฮ้ย ต้องไปยังไงวะโอเคไม่เป็นไรผมฉลาดผม EQ 10,000 ล้าน โอ้วันนี้จะเป็นมุมน้อยอุ้ยตีผมได้ไงอย่าไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม เฮ้ย น่ากลัวแล้วมันมาตีผมได้ไงโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยตีอะไร มันเหมือนในมุมของจริงเลย ออกไปออกไป เขียนว่าอะไรวะน่ะ เออกูแบบ โอ้เพกลิน จะไม่ได้ทำนายนะพวกโอ้โห อะไรวะน่ะต่อแทงมันคาเบนกระบวง
มันออกไปผู้ช่วย
นอนดีกว่าผู้ช่วย ตอนคืนมันน่ากลัวนะ
มาบ้านผู้ช่วยสิ
ตอนคืนน่ากลัวไปนอนที่บ้านตัวเองก็เถอะบ้านผมไปนอน